ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่า ถ้ามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ส่งตรงจากอวกาศมาถึงเราได้ทุกที่ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงนะ เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มากๆของ Amazon ที่ชื่อว่า Amazon Leo ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คือลองนึกดูสิครับว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสายเคเบิลอีกต่อไป ไม่ว่าจะอยู่บนยอดเขาสูง กลางทะเลทรายหรือที่ไหนก็ตาม ทุกคนก็สามารถเข้าถึงเน็ตแรงๆได้ นี่แหละครับ คือเป้าหมายหลักของเทคโนโลยีอย่าง Amazon Leo เลย เอาล่ะครับ โครงการนี้เนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือ Amazon Leo นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินชื่อ Project Kuiper มาก่อนก็ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่ามันคือโครงการเดียวกันเลย แค่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมาเปลี่ยนโลกของเราครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วระบบที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ จริงๆ แล้วหัวใจหลักของมันเนี่ยนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการเล่นดนตรีเป็นวงเลยครับ คือมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ สาม ส่วนที่ทำงานประสานกันได้อย่างลงตัวมากๆ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของการเดินทางของข้อมูลเลยครับ คือมันจะเริ่มจากโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่บนพื้นดินก่อน จากนั้นก็ยิงสัญญาณขึ้นไปบนอวกาศ ไปที่กลุ่มดาวเทียม แล้วดาวเทียมก็จะส่งสัญญาณกลับมายังอุปกรณ์ของเรา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาเดียว นี่แหละครับ คือวงจรที่ทำให้เราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกเลย หลายคนอาจจะนึกว่าอินเทอร์เน็ตดาวเทียมเนี่ยมันต้องเริ่มจากอวกาศสิ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ รากฐานสำคัญของมันเนี่ยอยู่บนพื้นโลกของเรานี่เอง คือทาง Amazon เขาได้สร้างสถานีภาคพื้นดินที่เรียกว่าเกตเวย์ขึ้นมา ซึ่งเจ้าสถานีนี้จะเชื่อมต่อโดยตรงกับเครือข่ายเน็ตความเร็วสูงของ Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส เลยครับ ทำหน้าที่เหมือนเป็นประตู ที่เปิดทางให้ข้อมูลเดินทางขึ้นไปสู่เครือข่ายดาวเทียมบนฟ้าได้นั่นเอง และนี่ครับ พระเอกตัวจริงของเราที่ลอยอยู่บนอวกาศ ก็คือกลุ่มดาวเทียมจำนวนมหาศาลกว่า สามพัน ดวงเลยนะครับ ที่โคจรอยู่ในระดับต่ำ หรือที่เราเรียกกันว่า low Earth orbit ซึ่งไอการที่มันอยู่ใกล้โลกเนี่ยแหละ คือคีย์สำคัญเลย เพราะมันช่วยลดเวลาที่สัญญาณใช้เดินทาง หรือที่ทางเทคนิคเขาเรียกว่า latency ผลก็คืออะไร ก็คือทำให้เราท่องเว็บ หรือเล่นเกมได้ลื่นปรื๊ดแทบไม่ต่างจากใช้เน็ตไฟเบอร์เลยครับ มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายกันบ้างครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ที่อยู่กับผู้ใช้งานนี่แหละ มันคือเสาอากาศขนาดเล็กๆ กระทัดรัด ที่ทำหน้าที่รับสัญญาณจากดาวเทียมโดยตรงเลย แต่ความเด็ดของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะข้างในเนี่ยเขาใช้ชิปที่ Amazon ออกแบบขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนะ เพื่ออะไร ก็เพื่อรีดประสิทธิภาพการรับส่งสัญญาณให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอาละครับ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำงานยังไง ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าแล้วทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ และมันมีข้อได้เปรียบอะไรที่โดดเด่นบ้าง หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาที โห นี่คือความเร็วสูงสุดที่บริการรุ่นท็อปอย่าง Leo Ultra เขาทำได้เลยนะครับ นึกภาพตามง่ายๆก็คือ ดาวน์โหลดหนัง โฟร์เค จบเรื่องหนึ่งได้ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง คือมันเร็วระดับนั้นเลย แล้วไม่ใช่แค่ดาวน์โหลดนะครับที่เร็วถึง หนึ่ง กิก ความเร็วฝั่งอัปโหลดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ สูงถึง สี่ร้อย เมกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว ซึ่งความเร็วระดับนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานหนักๆ ระดับองค์กร หรือใครที่ต้องสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงๆ นี่คือสบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ว่า Leo ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความเร็วนะครับ จุดแข็งที่แท้จริงของเขาเลยเนี่ยคือการที่มันครอบคลุมทั่วโลกจริง ๆ แล้วก็การที่มันเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับระบบคลาวด์ของ เอ ดับเบิลยู เอส ได้เลยนี่หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือองค์กรต่างๆเนี่ยนะ ก็สามารถส่งแล้วก็จัดการข้อมูลจากพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลมากๆ ได้แบบไม่มีสะดุดเลย แล้วถ้ามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นล่ะครับ โครงการนี้มันมีความหมายว่ายังไง คือทาง Amazon เขาเปรียบเทียบเทคโนโลยีนี้ไว้กับสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย Amazon Leo ก็คือสะพานดีๆ นี้เองครับ เป็นสะพานที่จะเชื่อมพื้นที่ห่างไกล ที่ที่เคยอาจจะถูกทอดทิ้งไป ให้กลับเข้ามาอยู่ในโลกดิจิทัลได้อีกครั้ง ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพราะฉะนั้นภารกิจของโครงการนี้เลยชัดเจนมากๆครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อผู้คนที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตให้ได้ โดยอาศัยพลังของเครือข่ายที่มันใหญ่มากๆ ที่ทำงานร่วมกันทั้งบนพื้นโลกและบนอวกาศ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนทุกคนลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้าวันหนึ่ง โลกของเราเชื่อมต่อถึงกันอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ มันจะปลดล็อกศักยภาพ หรือว่านวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ให้กับพวกเราได้อีกบ้าง นี่คืออนาคตที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ